เขาน่าจะเปิดฟุตบอลน่ะ
โรเบิร์ตซานเชส ให้โทซินครับ คืนกลับมาที่ซานเชสใหม่ โดนเร่งแล้วครับ จ่ายบอลมาดีครับโทซิน แล้ว เก็บบอลได้แล้วแจ็คสันโอ้โหแจ็คสันเก็บบอลได้แล้วเพื่อนก็มีโอกาสเล่นต่อได้ดีนะครับโคพาเมอร์ ให้ซานโช
เปิดไลฟ์ครั้งแรกค่ะสวัสดีค่ะ
คูคูเรยา
อาจจะพูดผิดผิดถูกถูกนะคะ
ซานโช แล้วคืนกลับมาอีกทีครับเอนโซ
สวัสดีค่ะ
เฟอร์นันเดส
สวัสดี
ไลโควิล
คนที่เข้ามา
ของของโทซิน
เอาขาตั้งกล้องมา
ไม่เร่งครับเชลซี
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ เวสต์แฮมก็ต้องเป็นฝ่ายค่อยๆเดินเข้าหาครับแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่
ถ้าเมย์ไม่รู้หรอกว่าเราอยู่นี่
มาโซปานอสก็ตามแจ็คสันอยู่ตลอดนะครับซึ่งถ้าตามมาแล้วดักไม่ได้มันก็เป็นโอกาสของเชลซีเพราะว่าหลังของเวสต์แฮมมันจะมีช่องนะครับ
หมายถึงพรุ่งนี้เหรอ ออกมากินข้าว
เอนโซ เฟอร์นันเดส
เออเขาออกมากินข้าวเดี๋ยวก็กลับแล้ว
จ่ายมา ดักได้ครับอารอนวันบิซาก้า เริ่มกันใหม่ครับ มาโซปานอส
ตัวเอง
โทมัสซูเชก
แล้วอันนี้มันปิดยังไงหรอ
วันบิซาก้า
ไลฟ์แล้วปิดไม่เป็นนะทีนี้นะ เอาละเบ้อ
ค่อยๆพาขึ้นมาครับมาโซปานอส
เอาละเบ้อ อ๋อไม่เคยไลฟ์เลยเหรอ
เพื่อนไม่มีใครว่างครับเอาละครับเอซันนาวาเลส
เอออันนี้คืออะไรเหรอ
เล่นกับลูคัสปาเกตา
เอ้ยแล้วมันปิดยังไงเหรอ
ปาเกตาลองวางมาลูกนี้ออกมาแล้วก็โอ้โหเบียดกันไม่ฟาวแต่ว่า
หรือว่าเครื่องกากบาทเหรอ
กระตกคืนมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับคูดุส
น่าจะกากบาทไหม
โคพาเมอร์ล่วงไปแล้วผู้ตัดสินให้ฟาว
ครึ่งแรกนี่ร่วงไปสามรอบแล้วครับโคพาเมอร์หันมามองผู้ตัดสินแชมบานออกทันที
อ๋อนี่ไง แน่ใจไหมว่าต้องการจุด stream ใช่แล้วใช่แล้ว
จังหวะทะลุไปก่อนหน้านี้ของคูดุสเนี่ย มุมมันไม่มีแล้วนะครับบอลมันติดเส้นหลังแล้ว
พ่อมองเขาไม่ได้ใส่แว่นมานะ
ไปชนใส่โรเบิร์ตซานเชสด้วยครับคูดุส
เอาแว่นมาเอาแว่นในกระเป๋ามา
แกร่งกว่านะครับคูดุส
เป็นคนที่สร้างโอกาสให้เวสต์แฮมได้มากที่สุดในทีมนะครับจากสี่
อ๋อหยุด stream